เอ็มบัปเป้นะครับยิงคนเดียว สอง ประตูนะครับพาเปแอสเชนะครับสยบบาร์ซ่าที่คัมป์นูนะครับผ่านเข้าสู่รอบเซมิไฟนอลได้สำเร็จนะครับรายละเอียดในเกมสุดมันเกมนี้นะครับจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างไปดูกันเลยครับ ย้อนกลับไปในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเกมที่คัมป์นูนะครับก็เป็นรอบ แปด ทีมสุดท้ายของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นเกมเลกที่ สอง ครับหลังจากที่เลกแรกครับก็เป็นทีมอย่างบาร์เซโลนานะครับบุกไปชนะทีมอย่างเปแอสเชถึงปาร์คเดอแปลงครับสามประตูต่อสองครับและนี่คือการจัดตัวของบาร์เซโลนาครับด้านบนครับแต่เซเกนนะครับเกมรับมีชูสคุนเดอาราโคคูบาซี่จาวกันเซโลนะครับแดนกลางมีเฟรงกี้เดยองอิลคายกุนโดกันเปดรีเกมรุกนะครับก็จะเป็นทางลามินยามาลนะครับมีทางเลวันดอฟสกี้และก็ราฟินยาครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างเปแอสเชนะครับเมื่อวานนี้นำทัพโดยนักเตะอย่างเอ็มบัปเป้นะครับอุสมันเดมเบเล่บาโคล่าแดนกลางมีฟาเบียนลูอิสครับวิตินยาไซเร่เอเมรี่ครับเกมรับนะครับมีนูโน่เมนเดสครับลูก้าเอรองเดสมาควินยอสฮาคิมีผู้รักษาประตูเป็นทางจิโจดอนนารุมาครับ โดยในเกมนี้นะครับเปิดฉากมาเพียงแค่ สิบสอง นาทีเท่านั้นนะครับบาร์เซโลนาทีมเจ้าถิ่นนะครับออกนำไปก่อนจากลูกยิงของราฟินยาครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับดูเหมือนว่าจะเป็นทางบาร์เซโลนาแล้วนะครับที่จะเป็นแบบสบายๆครับเพราะว่าสกอร์รวมณเวลานั้นนะครับก็เป็นทางทีมอย่างบาร์เซโลนานะครับขึ้นนำทีมอย่างเปแอสเชก็อยู่ที่ สี่ ประตูต่อสองนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับจุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นในนาทีที่ ยี่สิบเก้าแล้วครับ และนี่นะครับก็คือจุดเปลี่ยนสำคัญในเกมนัดนี้นะครับในนาทีที่ ยี่สิบเก้า นะครับนักเตะอย่างบาโคล่านะครับหลุดเดี่ยวกำลังจะยิงประตูอยู่แล้วนะครับแล้วก็กองหลังตัวสุดท้ายของบาร์เซโลนานะครับก็เป็นทางโรนัลด์อาราโคแหละครับก็ไม่มีทางเลือกครับวิ่งไล่ตามทางบาโคล่าไม่ทันนะครับแล้วก็มีจังหวะที่ไปทำฟาวล์นะครับตามภาพที่เห็นดังรูปเลยครับแต่ก็เป็นการฟาวล์นอกกรอบเขตโทษนะครับจังหวะนี้นะครับผู้ตัดสินไม่รอช้าครับเดินมาแล้วก็ชักใบแดงทันทีให้กับทางโรนัลด์อาราโคครับ แน่นอนแหละครับหลังจากที่มีตัวผู้เล่นน้อยกว่านะครับบาร์เซโลนาก็ตกเป็นรองทันทีครับแล้วก็ทีมอย่างเปแอสเชนะครับบุกเข้าใส่จากทุกทิศทุกทางนะครับและสุดท้ายครับก็มาได้ประตูตามตีไข่แตกครับในนาทีที่ สี่สิบ นะครับจากอุสมานเดมเบเล่นะครับสกอร์รวมตอนนี้ก็ไล่มาเป็น สาม ประตูต่อ สี่ นะครับโดยจบครึ่งแรกครับคู่นี้ก็เสมอไป หนึ่งต่อ หนึ่ง ครับ จากนั้นนะครับในช่วงครึ่งหลังออกสตาร์ทมานะครับก็เป็นเปแอสเชครับผู้เล่นเยอะกว่านะครับมาจากทุกทิศทุกทางในการสร้างสรรค์เกมรุกครับแล้วก็มาได้ประตูออกนำสองต่อหนึ่งในเกมนี้นะครับจากลูกยิงไกลนอกกรอบเขตโทษของวิตินยายิงไกลเข้าไปอย่างสวยงามครับสกอร์รวมสองนัดนะครับเสมอกันสี่ประตูต่อสี่ครับแล้วหลังจากนั้นครับในนาทีที่ หกสิบเอ็ด ครับจาวการเซโลครับเข้าสกัดใส่อุสมันเดมเบเล่ในกรอบเขตโทษครับแบบไม่ระมัดระวังไม่ดูตาม้าตาเรือครับผู้ตัดสินไม่รอช้าครับชี้ไปเป็นลูกจุดโทษนะครับแล้วก็เคมคีเลนเอ็มบัปเป้นะครับเป็นคนสังหารจุดโทษเข้าไป แล้วก็เป็นการยิงแบบสุดคมเลยนะครับทำให้เปแอสเชพลิกแซงในเกมนี้นะครับขึ้นนำทีมอย่างบาร์เซโลนาสามประตูต่อหนึ่งและสกอร์รวมสองนัดก็เป็นทางเปแอสเชด้วยครับพลิกแซงบาร์ซ่ากลับมาขึ้นนำห้าประตูต่อสี่นะครับสถานการณ์เป็นเปแอสเชกลับมาได้เปรียบและจากนั้นนะครับ ด้วยตัวผู้เล่นที่มันเยอะกว่านะครับสถานการณ์อะไรต่างๆเปแอสเชก็คุมเกมได้ทั้งหมดนะครับและมาได้ประตูปิดท้ายตอกฝาโลงอีกลูกหนึ่งนะครับในนาทีที่แปดสิบเก้าจากคิลเลียนเอ็มบัปเป้นะครับเกมนี้ยิงคนเดียวสองประตูนะครับประตูในนาทีที่แปดสิบเก้าก็เป็นเกมนี้นะครับที่ทำให้เปแอสเชบุกไปชนะบาร์เซโลนาสี่ประตูต่อหนึ่งครับส่งผลให้สกอร์รวมสองนัดครับเปแอสเชก็เอาชนะบาร์เซโลนาไปแบบสุดมันเลยครับหกประตูต่อสี่ครับกรุยทางผ่านเข้าสู่รอบเซมิไฟแนลได้สำเร็จแล้วครับ โดยหลังจบเกมเกมนี้นะครับทางหลุยส์เอนริเก้ครับก็ออกมาสัมภาษณ์นะครับบอกว่าผมภูมิใจมากๆครับกับทีมทีมนี้บอกมันไม่ง่ายเลยสำหรับผมในฐานะที่เป็นอดีตผู้จัดการทีมของบาร์เซโลนาผมหวังว่าเรื่องแบบนี้มันจะไม่เกิดขึ้นอีก แล้วก็พูดถึงนักเตะอย่างเอ็มบัปเป้นะครับโดยว่าเอ็มบัปเป้เป็นผู้นำที่เหมาะสมตั้งแต่ต้นจนจบวิตินยารวมไปถึงอุสมันเดมเบเล่ก็ถือเป็นผู้นำด้วยมันเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมสำหรับพวกเราทุกคนนี่คือบทสัมภาษณ์นะครับของกุนซือของเปแอสเชนะครับอย่างหลุยส์เอนริเก้ครับ ส่วนทางด้านเอ็มบัปเป้นะครับที่เป็นพระเอกครับยิงคนเดียวสองลูกในเกมเกมนี้นะครับหลังจบเกมก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อครับโดยมีสื่อไปถามนะครับบอกว่าชัยชนะในเกมนี้แล้วก็ถ้าเกิดคุณคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคุณจะเปลี่ยนใจอยู่กับเปแอสเชต่อหรือเปล่าเอ็มบัปเป้ก็ตอบว่าไม่ ผมภูมิใจที่ได้สวมเสื้อของเปแอสเชเพราะผมเป็นคนปารีสผมฝันที่จะคว้าแชมเปี้ยนลีกกับเปแอสเชและเราพยายามทุกวิถีทางที่จะผ่านเข้าสู่รอบชิงที่เวมบลีย์ให้ได้และนี่คือบทสัมภาษณ์ของเอ็มบัปเป้นะครับก็จะไม่มีทางเปลี่ยนอนาคตอย่างแน่นอนนะครับกับการย้ายออกจากเปแอสเชและก็จะพยายามทำทุกวิถีทางนะครับให้คว้าแชมป์ให้ได้ในฤดูกาลนี้ครับ ส่วนทางด้านกุนซืออย่างชาบี้เอนาเดสครับกุนซือของบาร์เซโลนานะครับก็ออกมาสัมภาษณ์แบบสุดเซ็งเลยครับบอกว่าน่าเสียดายแชมเปี้ยนลีกของพวกเราจบลงแล้วเนื่องจากความผิดพลาดของผู้ตัดสินผมเพิ่งบอกผู้ตัดสินไปว่าพวกเขาคือหายนะนั่นคือเรื่องจริงและนี่คือบทสัมภาษณ์ของชาบี้เอนาเดสครับที่เคืองผู้ตัดสินในเกมนี้ไม่หายครับ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งเกมที่สุดมันและอยู่ในความทรงจำของแฟนๆเลยนะครับเปแอสเชนะครับก็สามารถเอาชนะบาร์ซ่าและผ่านเข้าสู่รอบเซมิไฟแนลได้สำเร็จนะครับก็ต้องมารอดูแล้วครับว่าฤดูกาลสุดท้ายของเอ็มบัปเป้นะครับและก็มีหลุยส์เอนริเก้คุมทีมนะครับจะสามารถประสบความสำเร็จในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ได้หรือเปล่านะครับโดยด่านต่อไปของพวกเขาในรอบเซมิไฟแนลนั่นก็คือเสือเหลืองอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับก็ต้องมารอดูกันแหละครับว่าบทสรุปฤดูกาลนี้ของเอ็มบัปเป้กับเปแอสเชจะจบลงอย่างไรในเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ และเพื่อนๆนะครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเปแอสเชครับคิดว่าเปแอสเชดีพอหรือเปล่าที่จะก้าวขึ้นไปสู่แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นครั้งแรกของสโมสรครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับดูคลิปจบแล้วครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ สุดท้ายก็ฝากทุกคนไว้ด้วยแล้วกันครับสำหรับใครที่อยากจะได้รถยนต์ดีๆ สักคันหนึ่งไว้ขับครับ ขอแนะนำนี่เลยครับ New Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น Hybrid นะครับ Empower Your Journey นะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษแบบมอบให้นะครับ เป็นโปรโมชั่นที่ถือว่าดีมากๆครับ หากใครสนใจนะครับ เข้าไปได้เลยครับที่ ดับเบิลยู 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 นะครับ ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับ หรือว่าอยากจะขับรถคันนี้ด้วยตัวเองครับ ไปลองสัมผัสได้เลยนะครับ ที่โชว์รูมซูซูกิทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับ โปรโมชั่นแบบนี้นะครับ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนี้เท่านั้นนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ กับรถยนต์คุณภาพอย่างซูซูกิครับ